ททบ 5 ร่วมกับ บริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นนะครับเรามีประเด็นเรื่องของการลงทุนการบริหารจัดการเงินออมที่น่าสนใจสำหรับทุกคนนะครับมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการลงทุนกันต่อนะครับแน่นอนว่าการลงทุนในหุ้นกับความผันผวนนั้นเป็นสิ่งคู่กันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้หลายครั้งนะครับที่เราคิดว่าเราประเมินปัจจัยแวดล้อมต่างๆอย่างครบถ้วนอย่างถ้วนถี่แล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันเกิดขึ้นมาได้เหมือนกันแล้วกระทบกับการลงทุนของเรานะครับสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการบริหารความเสี่ยงเราจะไปติดตามกันกับอินโฟกราฟิกกันก่อนครับ
เคยได้ยินกันใช่ไหมครับว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดในชีวิตก็คือความไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิต ธุรกิจการงาน ครอบครัว หรือแม้แต่เรื่องของเงิน ก็ไม่มีอะไรที่แน่นอนทั้งนั้น ความไม่แน่นอนเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนความเสี่ยงในชีวิตเราที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโลกชะลอ เศรษฐกิจไทยไม่โต ความไม่สงบทางการเมือง ธุรกิจมีปัญหา เงินหมุนไม่ทัน ไม่ได้โบนัส ไม่ได้ขึ้นเงินเดือน โดนไล่ออกจากงาน เจ็บป่วย และอีกหลายเรื่องที่เราไม่คาดคิด และไม่อยากให้เกิดขึ้น ดังนั้น การวางแผนเตรียมความพร้อม เพื่อรับมือกับความเสี่ยง จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราทุกคนพึงกระทำทั้งแผนชีวิตและแผนการเงิน เพราะแม้ชีวิตเราจะเดินอยู่บนเส้นด้ายที่เรียกว่าความเสี่ยง และโลกของการลงทุนก็มีความเสี่ยง แต่อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เสี่ยงที่สุดก็คือการไม่ลงทุนอะไรเลย เพราะนั่นหมายถึงเรายอมให้เงินเฟ้อ กัดกินเงินของเราให้ด้อยค่าลงเรื่อยๆ ตามระยะเวลาที่ผ่านไป รู้แบบนี้แล้วเรามาบริหารความเสี่ยงด้วยการลงทุนกันดีกว่าครับ
จัดทัพลงทุนในวันนี้นะครับเราจะมาจัดทัพรับกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันกันคุยกันกับดร.สมจินต์ ศรไพศาลนะครับกรรมการผู้จัดการบลจ.ทหารไทยหรือว่าทีม BAM ครับสวัสดีดร.ครับ
สวัสดีครับคุณบอย
ครับแน่นอนว่าอย่างที่เราเกริ่นกันไปเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเนี่ยหรือเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ระเบิดก็ได้เนี่ย
อืม
มันก็เกิดขึ้นและกระทบกับการลงทุนขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียด้วยแต่ในเรื่องของการลงทุนเรามีวิธีการบริหารจัดการยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ ก่อนอื่นผมอยากจะ ชี้ขยายผลให้เห็นนิดหนึ่งว่า
ครับ
ไอ้ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการลงทุนของเราได้อย่างไรเสร็จแล้วก็จะไปคุยต่อถึงคำถามของคุณบอยว่า
อืม ครับ อืม
แล้วเราทำอะไรกับมันได้นะครับผมมีข้อมูลเล็กๆที่จะ
ฮะ
ฝากให้ดูนิดหนึ่งครับว่า
ครับ
เมื่อ เหตุการณ์ระเบิดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้ว
นะครับพอวันอังคารเนี่ย ตลาดหุ้นไทยก็ตกค่อนข้างมาก
อ่าฮะ
โดยเฉพาะยิ่งถ้าเปรียบเทียบกับโลกนะครับเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างเฉพาะเกิดขึ้นในประเทศไทย
เหตุการณ์ภายในประเทศอืม
ใช่ครับ
ครับ
เรามีตัวเลขให้ดูนะครับว่าวันนั้นเนี่ยตลาดหุ้นไทยติดลบ 2.56%
อืมครับ
โดยดูที่ Set Index แล้วแต่ถ้าหากว่าเป็น Set 50 เนี่ยติดลบ 2.79% ที่น่าสนใจคือกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยติดลบ
ครับ
9.12%
โอ้โดนหนักมาก
แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นบางธุรกิจบางโรงแรมอาจจะติดลบมากกว่านี้
ครับ
ประเด็นที่ผมอยากจะชี้ไม่ได้จะบอกว่ากลุ่มท่องเที่ยวไม่ดีแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อความคาดหวังโดยตรงในกลุ่มนี้ก่อน
ครับ อ่าฮะ
และผมยังเชื่อว่าประเทศไทยยังมีศักยภาพและจะมีโอกาสกลับมาดีอีกนะครับ
ครับผม
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าถ้าการลงทุนของเรากระจุกตัวเช่นมีแค่1หุ้น
อืม
หรือว่า1 sector เนี่ยผลกระทบมันจะรุนแรงมาก
อืม ครับผม
นะครับแล้วดังนั้นเองเนี่ยการ เบื้องต้นเนี่ยแน่นอนในเรื่องของความเสี่ยงนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำไม่ได้คือเราคาดการล่วงหน้าไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อ่าใช่ครับ
สิ่งที่เราทำได้มีอยู่ก็คือว่าการจัดกองทัพของการลงทุนของเราให้มันรองรับแม้เหตุการณ์ร้ายๆจะเกิดขึ้นได้
ครับ อืม
นะครับดูภาพต่อไปนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ภาพต่อไปเนี่ยเคยแสดงให้เห็นละครั้งหนึ่งว่าในทรัพย์สินที่เราเลือกลงทุนได้3กลุ่มใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
มีหุ้นมีพันธบัตรแล้วก็มีตราสารหนี้
ครับ
ระยะสั้นเนี่ยนะครับถ้าเป็นหุ้นไทยเนี่ยเฉลี่ยตั้งแต่ปี 1999 ต้นปีเป็นต้นมาจนถึงสิ้นปีที่แล้วผลตอบแทนของหุ้นได้เฉลี่ย
อ่าฮะ
12% โดยประมาณ
อืมครับ
พันธบัตรรัฐบาลไทยได้ผลตอบแทนเฉลี่ย
ครับ
5.8% แล้วตราสารหนี้ระยะสั้นของไทยที่เป็นพันธบัตรระยะสั้นของเรานะครับได้ผลตอบแทนเฉลี่ย
อ่า
4%
หุ้นคือเส้นสีแดงข้างบนนะฮะอ่าครับผม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเงิน1บาทที่อยู่ใน ตราสารหนี้เนี่ยจะกลายเป็น187บาทใน16ปี
ครับ
ส่วนพันธบัตรจะกลายเป็น245จาก101นะครับจาก 101นะครับ
อ่าจาก 101จาก 101ครับ
จาก101และจากสำหรับหุ้นเนี่ยจาก100จะเป็น
โอ้ครับ
680 นะหุ้นได้เยอะที่สุดแต่ว่าก็ผันผวนที่สุดก็คือ high risk high return
ใช่ ดูจากเส้นก็จะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้
ใช่สิ่งที่ผมอยากจะเน้นให้ดูก็คือตรงที่แรงเงาอะครับ
ครับ อ่าฮะ
ตรงที่แรงเงาเนี่ยเป็นปีที่ เลวร้ายที่สุดของหุ้นซึ่งปีนั้นคือปี
อืม
2008 Hamburger Crisis เราคงจำได้
ครับ เดี๋ยวดูภาพเดิมต่อหน่อยนะฮะ
นะครับ
อืม
จะฉายซ้ำภาพเดิมอีกสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับว่าตลาดหุ้นไทยปีนั้นติดลบ
ครับ
44% โดยประมาณแต่ว่าตลาดพันธบัตรเนี่ยบวกขึ้นมา
อืมครับผม
10 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าใครที่จัดทัพลงทุนแล้วมีหุ้นบางส่วนมีตัวพันธบัตรบางส่วนเนี่ยมันก็จะช่วยชดเชยกันไปได้
ครับ อ่าครับผม
ทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าปีที่หุ้นไม่ดีเนี่ย แล้วเราควรจะละทิ้งการลงทุนเลยเพราะจะเห็นได้ว่าหลังจากปีนั้นเนี่ย
อืม กลับมา
หุ้นก็กลับขึ้นมาได้อย่างดี
สูงกว่าเดิมอีก
ใช่ครับเพราะฉะนั้นหลักที่สำคัญก็คือการมีทัพลงทุนที่
ครับผม
มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีและก็ไม่กลัวจนเกินไปในบางกรณีหรือไม่กล้าจนเกินไปแล้วเสี่ยงจนเกินความสามารถที่เราจะรับความเสี่ยงได้
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งหลักพื้นฐานก็คือการจัดทัพลงทุนซึ่งผมมีโมเดลพอร์ตให้ดูนิดหนึ่ง
ครับผม
นะครับในสไลด์ถัดไปเนี่ยว่า เราอาจจะจัด แทนที่จะเป็นหุ้น 100% เราอาจจะมีหุ้นแค่ขวามือสุดนี่คือหุ้น 100% นะครับ
ครับ
แล้วก็ถัดมาทางซ้ายมือก็จะเป็นมีหุ้น 60แล้วก็ถัดมามีหุ้น 30 แล้วก็หุ้น 15 ในซ้ายมือสุดเนี่ย
ครับ อ่า
จะเห็นได้ว่าผลตอบแทนเฉลี่ย ในบรรทัดล่างสุดเนี่ยครับถ้ามีหุ้น 100% ได้ 12 พอมีหุ้น
ครับ
60 ได้
ครับ
10% มีหุ้น 30 ได้ 8% มีหุ้น 15 ได้ 6%
อ่าฮะ
นะครับ12 10 8 6ก็ลดหลั่นกันไปตามระดับของการมีน้ำหนักหุ้นแล้วก็
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยครับถ้าไปดูที่ความเสี่ยงซึ่งผมเน้นตัวปี 2008 ให้ดูว่า
ครับ
ถ้าเรามีหุ้น 100% ในปีนั้นน่ะมันก็เสี่ยงสูงสุดด้วยนะมันลบ
ภายในปีเดียว
44 ภายในปีเดียวแล้วถ้ามีหุ้น
อืม
60% ก็ 23 ถัดมาก็ 7% กว่าแล้วก็
ครับ
ประมาณ 0% สำหรับการมีหุ้น 15% เพราะฉะนั้นมันชัดเจนเรื่อง
อืม
high risk high return
ครับ
มันหลักแรกเนี่ยก็คือถ้าเรารับความเสี่ยงได้น้อยก็มีสัดส่วนของหุ้นน้อยหน่อยก็ได้แล้วก็ไปลงทุนอย่างอื่น
อ่าฮะ ครับ
นะครับทีนี้ประเด็นถัดไปที่สำคัญมากก็คือระยะเวลาการลงทุน
อ่าใช่
เงินที่อยู่ในหุ้นเนี่ยควรจะลงทุนได้นานแค่ไหน
ครับ
สไลด์ถัดไปเนี่ยจะชี้ให้เห็นชัดๆว่าใน 16 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ย
ครับผม
ถ้าเราแบ่ง มาดูสังเกตช่วง 6 ปีที่ร้ายๆนะครับ 6 ปีที่ร้ายๆก็คือปีสุดท้ายเนี่ยมาลงในปีที่ติดลบ
ครับ
เยอะหน่อยนะครับ
ครับ
ซึ่งก็คือช่วงแรกเนี่ยมาสิ้นสุดปี 2004 ซึ่ง
ครับ
ช่วงเวลานี้เนี่ยติดลบ 43% ในปี 2000 ติดลบ
อืม
11% ในปี 2004 แต่เฉลี่ยแล้วบวก 13 ช่วงที่2นะฮะ ตรงกลางเนี่ย
ครับ
มันก็จะคร่อม ปีที่ลบ 11 ด้วย
อ่า
แล้วมีปีสุดท้ายคือปี Hamburger Crisis เนี่ยลบ
อันนี้
44 แต่ถ้าลงทุน
ครับ
6 ปียังได้ 7.7%
ครับผม
นะครับ 6 ปีสุดท้ายนะครับเริ่มจากปี Hamburger Crisis ตั้งแต่ต้นปีแล้วก็มาปิดปี 2013 เฉลี่ย 6 ปีก็ยังบวก 11% อยู่
อืม
เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าการลงทุน 6 ปีใน 3 ช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยยังได้ผลตอบแทนเป็นบวก
ครับ ครับผม
ดังนั้นเองผมคิดว่าแม้เราจะพูดไม่ได้ 100% ว่าถ้าลงทุน 6 ปีขึ้นไปเนี่ยจะไม่ติดลบเลย
มันจะกำไรแน่ๆเอออ
แต่ว่าโดยสถิติเนี่ยครับ
มันเป็นอย่างนั้น
ประมาณ 5-7 ปีเนี่ยเป็น 1 วงจรเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถจะลงได้อย่างน้อย
ครับ ครับ
สัก 5-7 ปีขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นหลักพื้นฐานเวลาที่เราจะเลือกลงทุนในทัพหน้า
อืม อืม
อย่างกองทุนหุ้นทุน
อืมครับก็กันความเสี่ยงด้วยการกระจายสินทรัพย์หรือไม่ก็ลงทุนระยะยาวหน่อยหรือควบทั้งสองอย่างเลยก็ได้
นะครับ ใช่ ใช่ครับแล้วก็
ครับ
เรื่องถัดไปก็คือว่าเรายังมีทางเลือกในการลงทุนต่างประเทศได้ด้วย
อ๋อใช่ครับ
นะครับซึ่งในสไลด์ถัดไปเนี่ยนะครับจะชี้ให้เห็นว่าเวลาเรามองเนี่ยครับประเทศไทย นะครับเราก็มีปีที่ดีและปีที่แย่หน่อยนะครับตัว
ครับ
emerging market ก็เช่นกันแล้วก็ซึ่งคือ EM นะครับ
อ่าฮะ
DM คือ develop market ประเทศที่พัฒนาแล้ว
ครับ
ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยครับ เราจะเห็นได้ว่าบางปีในแต่ละภูมิภาคก็บวกลบแตกต่างกันไป
ครับผม
แล้วขวามือสุดเนี่ยครับคือตัวลงทั้งโลก
เฉลี่ยหมด
ที่ ผมใช้ตัวแทนอันนี้อาจจะไม่ใช่ดัชนีนะครับขวามือสุด
ครับ
GQG ย่อมาจาก Global Quality Growth ซึ่งเป็น
อ่าฮะ กองทุน
กองทุนของ Wellington ที่เราฟีดเข้าไปนี่นะครับ
ที่ไปลงทุนทั่วโลก อืม ครับ
จะเห็นได้ว่าในหลายปีที่เราติดลบเนี่ยของเขาค่อนข้างมี performance ที่ดี
ใช
นะค่รับ ข้อมูลในอดีตอาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนของอนาคตแต่อันนี้ก็เป็นตัวแทนที่เห็นภาพของ
อ่าฮะ
performance นิดหน่อยแล้วลองนึกภาพว่าถ้าเรามีของไทยด้วยมีของต่างประเทศด้วยเราไม่ได้ชนะเขาตลอดแต่การกระจายความเสี่ยงเนี่ยจะทำให้ผลตอบแทนโดยรวมของเราดีขึ้น
อืม ครับ อืม จะดีขึ้น อืม
ครับแล้วก็มาถึง สไลด์สุดท้ายนะครับที่ผมจะสรุป
สไลด์คลาสสิกของเรา
สไลด์ <laughs> ครับผมใน ความคิดพื้นฐานของเรานะครับว่าการจัดทัพลงทุนเนี่ยต้องมุ่งวัตถุประสงค์เราสามารถที่จะแบ่งทัพลงทุนของเราเป็นทัพหน้าทัพกลางทัพหลัง
ครับ ครับ
แล้วก็หลักที่1เนี่ยก็คือความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์
ครับ
นะครับและหลักที่2ก็คือต้องกระจายความเสี่ยงอันนี้ต้องขอให้ชัดเจน
อืม
ทีนี้แล้วจะมีอะไรอีกบ้างที่เราจะลดความเสี่ยงได้ใน ระยะเวลาต่างๆนะครับ อันถัดไปในข้อ2ของผมก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเรารับความเสี่ยงไม่ได้จริงๆก็เลือกเครื่องมือการลงทุนที่เป็นแบบทับหลังเยอะหน่อยหนึ่งอย่างถ้าเป็นของบลจ.ทหารไทยก็ธนพลัสธนไพบูลย์อย่างเงี้ยสำหรับการลงทุนสักเดือนหนึ่งสำหรับธนพลัสสัก
ครับ ครับ
5-6 เดือนสำหรับธนไพบูลย์ก็จะเสี่ยงต่ำ
อ่าฮะ อืม
หรือ ในประเด็นถัดไปหรือเงินบางก้อนก็ไปอยู่ทับกลางทีนี้ทับหน้าที่อยากจะเน้นเป็นพิเศษในวันนี้ก็คือเราอาจจะเริ่มต้นจากเซ็ต50 S&P 500 หรือที่เราเรียกว่า
ครับ อืม
US 500 หรือกระจายไป Global Quality Growth ก็จะทำให้ความเสี่ยงโดยรวมดีขึ้น
ครับ ครับผม
แล้วอันที่ผมเขียนไว้ว่าหมายเลข 4 ก็คือให้แน่ใจนะครับว่าเงินที่จะไปอยู่ทับหน้าลงทุนได้สัก
อ่าฮะ
5-7 ปีขึ้นไป
ครับผม
ถ้าเราทำได้อย่างนี้ครับเราก็จะมีทัพลงทุนที่สามารถจะรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้ดีขึ้นอย่างมากมาย
ถือเป็นพอร์ตการลงทุนที่มีภูมิต้านทานแข็งแกร่งแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าท่านสนใจนะครับก็เข้าไปสอบถามได้ครับที่ธนาคารทหารไทยทุกสาขานะครับหรือโทรไปสอบถามที่บลจ.ทหารไทยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 1725 คลิกเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ www.tmbam.com นะครับลองไปสอบถามกันในรายละเอียดดูนะครับวันนี้ขอบพระคุณดรมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับจะยังคงมีเรื่องราวของการลงทุนและน่าจะเหมาะกับเวลาแบบนี้นะครับที่ตลาดหุ้นผันผวนก็คือการลงทุนในตลาดอนุพันธ์เดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ
นี่คือวิธีเก็บเงินของผมที่ได้ดอกสูง 2% เริ่มต้นแค่ 1 บาท ก็ได้ดอกสูง 2% ง่ายๆ ถอนได้ดอกสูงไม่มีขั้นต่ำ TMB No Fix บัญชีฝากไม่ประจำ ง่ายๆครับ TMB เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น 2%
หลวงตาไม่ให้ผมไปหวังอะไรกับปาฏิหาริย์มากนัก แต่ให้ผมตั้งใจเรียนและเป็นคนดี แล้ววันหนึ่งผมก็ต้องพึ่งปาฏิหาริย์และขอให้มันเป็นจริง
วิทยาศาสตร์ทำให้ทุกสิ่งเป็นจริงได้ โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธี โดยกลุ่มปตท ก้าวแรกเพื่ออนาคตใหม่ เปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่ วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
ตอนที่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจก็อายุยังไม่ถึง 30 ด้วยซ้ำนะครับ มันเคว้งที่สุด เรื่องกู้แบงก์เป็นเรื่องยากมาก SCB เขามองเราที่สมองครับ มืออาชีพมาก เป็นนักวิเคราะห์ชั้นเลิศ จากวันที่เราได้สินเชื่อมาก้อนหนึ่งเราก็เหมือนมีกระสุนยิงปุ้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 งธุรกิจมันโตขึ้น 180%มันคือการติด speed เข้าเส้นชัยครับ ผมเก่งเรื่องจักรยาน SCB เก่งเรื่องเงินครับ
คว้าโอกาสสำหรับ SME ที่ SCB กว่า 1,200 สาขา คุณกล้าคิด ไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
เข้าสู่ช่วงที่2นะครับของรายการรวยหุ้นนะครับช่วงนี้อยู่กับผมพัชระและทีมงานรวยหุ้นกันต่อนะครับเข้าสู่ช่วงของ TFEX Open House นะครับสร้างโอกาสทำกำไรเปิดบ้านมือใหม่อนุพันธ์นะครับเรามีข้อมูลดีๆมาให้ท่านรับชมกันนะฮะในเรื่องของการ do's and don't ทำและไม่ทำในตลาด TFEX ไปรับชมครับ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เคล็ดลับที่ควรทำและไม่ควรทำในการซื้อขายในตลาด TFEX กันนะครับ เริ่มจากสิ่งที่ควรทำในการซื้อขายในตลาด TFEX ข้อแรก ควรศึกษาหาข้อมูลและเข้าใจตลาด TFEX ให้ดีก่อนการซื้อขาย 2. ควรวางแผนตั้งเป้าหมาย และวางกลยุทธ์ทุกครั้งในการซื้อขาย โดยคิดกลยุทธ์ว่า หากตลาดมีทิศทางแบบนี้ เราควรวางแผนอย่างไร หรือหากไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์เราควรจะทำอย่างไร 3. อย่าลืมว่า ตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า มีโอกาสได้กำไรสูงมาก แต่ก็มีโอกาสขาดทุนสูงเช่นกัน หรือ High Risk High Expected Return 4. ควรประเมินความเสี่ยงที่ตนเองรับได้ก่อนการซื้อขายในตลาด TFEX เนื่องจากในตลาด TFEX มีความเสี่ยงสูงกว่าตลาดหุ้น 5. ควรตัดขาดทุนหรือ cut loss ให้เป็นหากเทรดผิดทาง และสุดท้ายควรทำบัญชีการเทรด และบันทึกเหตุผลในการเข้าซื้อขายทุกครั้ง เพื่อใช้ติดตามผลงานการเทรด ส่วนสิ่งที่ไม่ควรทำในการซื้อขายในตลาด TFEX ก็คือ 1. อย่าใช้แนวคิดการซื้อขายแบบถัวเฉลี่ยต้นทุน ในการซื้อขายในตลาด TFEX เพราะโดยปกติการถัวเฉลี่ยมักจะเป็นการพยายามทำให้ราคาต้นทุนต่ำลง หากราคาผิดทางแล้ว มีการเติมหลักประกันเพิ่ม การถัวจะทำให้เงินจม การซื้อถัวเฉลี่ยจึงไม่เหมาะที่จะใช้เป็นกลยุทธ์ในการเทรดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า 2. อย่าใช้เงินที่มีอยู่ทั้งหมดในการซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ควรเผื่อเงินสำรองไว้กรณีถูกเรียกเก็บเงินประกันเพิ่ม หรือ Margin Call ด้วย เพื่อเพิ่มความสะดวก และป้องกันการโดนบังคับขายหรือ Force Sell 3. อย่ารีบเปิดสถานะใหม่หากเทรดผิดทาง ควรมีสติและวางกลยุทธ์ให้รอบคอบก่อนการซื้อขายใหม่อีกครั้ง 4. อย่าเทรดตามคนอื่น อย่าเชื่อใครคนใดคนหนึ่งจนเกินไปก่อนการซื้อขายทุกครั้ง เราจะต้องรู้ว่ากลยุทธ์ที่เราจะเทรดเป็นอย่างไร และเพราะอะไรเสมอ 5. อย่าซื้อขายบ่อยเพราะความเคยชิน ควรซื้อขายเมื่อวิเคราะห์สถานการณ์แล้วว่า มีความน่าจะเป็นในการได้ผลตอบแทนที่คุ้ม สุดท้าย อย่าซื้อขายเกินตัว การที่ผู้ลงทุนใช้เงินจำนวนน้อย ไปซื้อขายสัญญาที่มีมูลค่ามากได้ หรือที่เรียกว่า leverage นั้น เมื่อใช้ leverage เกินความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ จะถือเป็นการเร่งตัวเองให้มีโอกาสขาดทุนเร็วขึ้น การเรียนรู้ TFEX ไม่ใช่เรื่องยาก ผู้ลงทุนที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่โบรกเกอร์ TFEX ที่ท่านใช้บริการ หรือเว็บไซต์ของ TFEX ที่ www.tfex.co.th
เป็นข้อมูลดีๆนะฮะหากจดไม่ทันลองไปดูที่แฟนเพจของเราทาง Facebook เนี่ยนะครับแฟนเพจนะฮะ facebook.com/รวยหุ้นเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลเหล่านี้ให้ท่านสามารถไปจดได้ว่าอะไรควรดูและอะไรควรที่จะ don't หรืออย่าทำนั่นเองนะครับพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากดร.รินใจชาครพิพัฒน์นะครับกรรมการผู้จัดการของบริษัทตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแห่งประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับหรือ TFEX นั่นเองอยู่ในสายนะฮะสวัสดีครับดร.ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับทั้งสถานการณ์ภายในประเทศจนเกิดผู้สูญเสียเองทั้งมีการปรับครม.ทางด้านเศรษฐกิจทั้งปัจจัยการ correction ของตลาดจีน ในส่วนของภาวะโดยรวมของตลาด TFEX ในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรฮะดรครับ
ต้องบอกว่าถ้าจะรวมพูดถึงทั้งปีนี้TFEX การเติบโตเยอะนะคะ
ครับผม
ถ้าพูดถึงว่าในช่วง 2-3 วันนี้ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า volume ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม
โดยกว่าปกติเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ตลาดผันผวนแล้วก็ TFEX เนี่ยหรือว่า future และ option นี่เกิดมาเพื่อที่จะ เป็นเครื่องมือบริหารความเสี่ยงในช่วงภาวะผันผวนนะคะ
ครับผม
ก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้ามาทำกำไรเนี่ยการใช้ future เพื่อ เรียกว่าทำกำไรจาก directional trade นะคะคือมองตลาดแล้วก็ทำกำไรหรือว่าการ
อืม
hedging เนี่ยมันมีมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการ hedging
ครับ
คนที่ถือพอร์ตเอาไว้เนี่ยก็พยายามที่จะใช้ตัว index เนี่ยค่ะมาช่วยประคองพอร์ตนะคะและที่เห็นเด่นชัดมากก็คือว่าจะเห็นว่าในช่วง 2-3 วันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย volume ของ option เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะอย่างที่เราทราบกันการซื้อ
อืม
option ก็เหมือนการซื้อประกันนะคะ
ครับผม
ซึ่งจริงๆจะเห็นได้ว่า การที่คนมองว่าตลาดจะลงเนี่ย คนก็เริ่มซื้อ put option เพื่อประกันความเสี่ยงเยอะขึ้นแล้วนะคะ
อืมครับผมมี spiral effect บ้างไหมครับในช่วงที่ผ่านมาเพราะเรามีการเก็งกันในตลาดอยู่แล้วว่า sentiment ในเชิงลบยังอยู่แล้วก็มีการทำการ short มากขึ้นไหมครับ
คือทั้งเรื่อง long เรื่อง short นี่เป็นเรื่องปกตินะคะถ้ามองว่าตลาดลงเขาก็
ฮะฮะ
short อยู่แล้วแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่พยายาม
อืม
ให้ความรู้กันนะคะก็คือว่า
ครับผม
แม้กระทั่งในช่วงขาขึ้นเนี่ยค่ะเราก็พยายามจะบอกว่าให้ประกันความเสี่ยงบ้างถ้าเปรียบเทียบนะคะอย่างคนเราเนี่ยโดยปกติเราสุขภาพดีมีการงานดีถูกไหมคะเรายังซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพเลยถูกไหมคะ
อืม ใช่ครับดร ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงตลาดขาขึ้นจริงๆเราบอกว่าทำกำไรมาเราก็ยังอยากจะให้ซื้อประกันความเสี่ยงเพราะว่าเวลาตลาดผันผวนลงมาเนี่ยก็จะไม่เจ็บตัวมาก
อืม ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราบอกผู้ลงทุนตลอดเวลา
นี่ฮะที่ครับผม ครับที่ดรรินใจบอกไปนะฮะคือต้องการให้ความรู้อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเรามีงานดีๆครับมาประชาสัมพันธ์กัน TFEX Open House 2015 ครั้งที่2ไฮไลท์มีอะไรบ้างครับดรรินใจครับ
จริงๆอย่างที่เมื่อกี้คุณแบงค์พูดนะคะว่าตอนนี้ทุกคนมองว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงแล้วมันจะกระทบกับภาวะการลงทุนยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
TFEX Open House เนี่ยจะบอกว่าเราเอาเซียนหลายๆท่านนะคะมาให้ความเห็นกันเลยว่าเจาะลึกเศรษฐกิจแล้วก็ fund flow เนี่ยในไตรมาส 4 เนี่ยมันจะเป็นยังไงทั้งในแง่ทั้งหุ้นทั้ง
อืม
TFEX เลยนะคะ
ครับผม
ทั้งตลาด underlying ทั้ง TFEX แล้วก็ในแง่ของ TFEX เองเนี่ยเราก็มองว่า เราจะมีสินค้าใหม่ในไตรมาส 4ที่ 4 นะคะ
ครับ
เราก็จะมีการให้ความรู้เรื่องว่าจะเตรียมพร้อมยังไงอย่างประเทศยางพารา RS3 Future กันนะคะ
อืม ครับผม
แล้วก็มีผู้รู้ต่างๆเนี่ยมาทำเวิร์กช็อปนะคะแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมากมายโดยเฉพาะเรื่องของโปรแกรมใหม่ๆอย่างเช่น
อ่า ครับผม
MTS MT4 นะคะ หรือ Option Wizard นะคะ
ครับผม
ก็ทั้งหมดนี้ค่ะจะเป็นเรื่องของการเจาะลึกของ
MT4 นะฮะ
TFEX แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีโปรโมชั่นพิเศษในงานด้วยอะค่ะ
ครับ นะฮะต้องติดตามกันนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของ TFEX และเว็บไซต์ของ SET นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับดรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับนะฮะก็มียางแผ่นรมควันชั้น3งาน S3 เข้ามาเพิ่ม มีในส่วนของ MT4 เนี่ยนะฮะ แล้วก็ Option Wizard นะครับ สิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นเครื่องมือที่ทางตลาดนั้นนำมาให้ท่านอยู่แล้ว ถ้าใช้ให้เป็นนะครับ แม้ว่ามีการแรงกดดันการขายกันออกมากดดันราคาหุ้น แต่ Future และ Option นั้นสามารถประกันความเสี่ยงได้ แถมทำกำไรในช่วงขาลงได้นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือดีๆอย่างนี้นะฮะมีการล็อก profit ได้ มีการตั้ง cut loss ได้นะครับ สองงานนะฮะงานแรกก็คืองานที่เราได้คุยกันไปนะครับทางด้าน TFEX Open House 2015 ครั้งที่ 2 เนี่ยนะครับวันที่ 6 กันยานะครับตั้งแต่ 9 โมงครึ่งจนถึง 5 โมงเย็น ที่หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยชั้น 3 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับก็ยังเป็นตึกเดิมนะฮะที่อโศกนะครับก็ไปติดตามได้ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างที่เกริ่นไปนะครับว่ามียางแผ่นรมควันชั้น 3 เป็น futures เข้ามานะครับมีเวิร์กช็อปสัมมนาเข้มข้นจาก Option Guru Futures Guru ต่างๆ เปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ในงานได้เลยนะฮะเราโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นะครับและอีกหนึ่งงานนะครับเจาะลึกเศรษฐกิจเจาะ fund flow ไตรมาส 4 นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับเป็นอีกหนึ่งงานที่ต้องขอโปรโมทนะครับในงาน The Second Thailand Plastic Awards นะครับนะฮะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 กันยายนนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ลองไปดูที่ www.ftiplastic.com นะครับ The Second Thailand Plastic Awards 2015 นะครับ ซึ่งจะหมดเขตลงใบสมัครส่งใบสมัครเนี่ยนะฮะวันที่ 30 กันยานะครับ นี่คือทั้งหมดนะฮะของในส่วนของรายการรวยหุ้นในวันนี้นะครับ ติดตามกันต่อนะครับ วันพรุ่งนี้กับคุณบอยนะฮะและทีมงานรวยหุ้นของเรา วันนี้หมดเวลาผมพัชราและทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ